สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ในที่สุดตู้กาชาที่หลายๆคนรอคอยก็มีมาให้เปิดกันแล้วนะครับผม นั่นคือตู้กาชาของยูกะชุพละนั่นเองนะครับผม ซึ่งตู้นี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าหลายคนอยากเปิดมาก ผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีมารีชุพละด้วยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าทั้งสองตัวละครตัวนี้เนี่ยน่าเปิดหาอย่างมากโดยเฉพาะมารีเพราะว่ามารีก็เก่ง มารีเก่งยูกะก็เก่งไม่แพ้กันนะครับแต่วันนี้เราจะมาเปิดหายูกะกันนะครับผมทั้งหมด4 multi ด้วยกัน ก็ หวังในใจลึกๆนะว่าจะออกให้อ่ะ คือแบบ ได้ป่าวะ คือ <laughs> อยากได้อ่ะ ผมก็เห็นนะว่าหลายๆคนแช่งผมไม่แย่แบบพี่เปิดไม่ได้อย่างแน่นอนยังไงพี่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหแช่งกูจังเลยแต่ละคนโอ้ผมรักผมชอบรูปเพจผมจริงๆแบบแต่ละคนเนาะแบบแช่งกูจังเลยคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่ก็แบบโอ้โห ทำให้ผมแบบ กูแบบกูเกลือเปล่าวะไม่รู้นะก็มาดูแล้วกันว่าในคลิปนี้ผมจะเกลือหรือเปล่านะครับผม ดูกันเลยดีไหมท่านผู้ชม multi แรกแล้วก็มันแจกตัวฟรีด้วยนะครับผมอ่ะมา ลุยกันเลยดีกว่า ไป โอ้โห ตั๋วฟรี กูไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วไงตั๋วฟรีอ่ะก็ของฟรีใครๆก็รู้กันว่าของฟรีไม่เคยให้อะไรผมเลย เนี่ยดูเห็นปะของฟรีมันก็ฟรีอยู่แล้วอยู่มันยังค่ำอ่ะ โอ้
説明や解説が
ถึงจะหวังน่าจะลึกๆว่าให้ออกกันหน่อยก็เถอะนะแต่แม่งก็ไม่ออกหรอกเพราะมันเป็นของฟรีนะ
ごきげんよう。
ไอ้พวกที่ได้ยูกะชุบละในตั๋วฟรีนี่คือแบบดวงทำด้วยอะไรอยากรู้จริงๆเลยแบบ
ご主人様と一緒に小さい子なんて読めない。自警団任務の延長です。
คือแบบ ได้ในตั๋วฟรีมึงบ้าเปล่าวะกูถามจริงๆโอ้โห
怪我をされた方はいらっしゃいます。すべての出会いは必然。ごきげんよう。あ、これからすっごく面白い物語が
multi แรกผ่านไปนะครับกับตั๋วฟรีของเรา
始まるよ。
โอ้ยเครียดเลยเว้ยอัตราออกก็เหมือนเดิมใช่ไหม 0.7 ใช่ไหมเหมือนเดิมใช่ไหมใช่โอเค รู้เรื่องนะฮะ ยูกะออกให้หน่อยนะกับรอบต่อไปที่จะเสียเพชรแล้วนะครับผม อ่ะไปลุยต่อที่ multi ที่2นะครับผมไป ม่วงอารุณาหยิบแฟ้มม่วงออกมา โอ้โหฟ้า มาแต่ไกล โอ้ยอารุณา โอ้โห เฟกเอาก็ไม่มี อันนี้ทองสี่
怒って
ทองสี่ยังได้อันนี้ยังก็ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานทองสี่
試練が怖い。少女を美しくするのは。ごきげんよ
เฮ้ย
あ、小さいからってなめないで。
ยูกะจะออกให้ไหม
黒見セリカよ。自警団任務の延長です。
อยากได้จริงๆนะยูกะนะ
ごきげんよう。
นี่ก็เข้า multi ที่2แล้วนะ
夢かと思った。今
หลังจากนี้ก็จะเสียเยอะกว่านี้อีกนะยูกะนะเข้าใจไหม ไปกันต่อที่ multi ที่3ลุย
こんにちは、先生。これからよろしくね。
โอ้ย คำสาปแช่งของพวกคุณนี่มันแรงจริงแม่งเอ้ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าผมจะได้ฟ้ารัวๆ โอ้โห Oh my fucking god what is this นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ミレニアム学園。
โอ้โห
試練が怖い時。
สาม multi เข้าให้แล้วก็ยังไม่มีม่วงโผล่มาสักใบนะฮะ
黒見セリカよ。ご主人様と一緒に。ゲヘナ学園。
ไม่น่าหวังลึกๆเลยว่ามันจะได้เนี่ยแม่งเอ้ย
天のトトロ物語。試練が怖い時。説明や解説が必要。
ก็เหลือเพชรอีกแค่นิดหน่อย
夢かと思った。
นิดหน่อยเท่านั้น
今この瞬間。
ที่เราจะเปิดหากัน แต่ก็ขอร้องอีกครั้งหนึ่งว่าออกแค่หน่อยนะยูกะ
こんにちは。
ไป
これからよろしくね。
ลุย โอ้โห อาโรน่า หยิบแฟ้มแต่ละแฟ้มมาเนี่ยนะไม่เคยทำให้ผมดีใจเลยสักรอบเลยนะเข้าใจไหมคือผิดหวังอ่ะ you know ยิ้มสีม่วงสักทีดีวะ โอ้โหเฟกเอาก็ไม่มีอีก โอ้ย
試練が怖い時。怪我をされた方はいらっしゃいます。
ผมหวังอะไรอยู่ตอนเนี้ยผมหวังอะไรอยู่แม่งเอ้ย
美食研究会の説明や解説が必要。
มันเหมือนแบบมันไม่มีความเป็นไปได้ที่จะออกให้เลยอะตอนเนี้ย
ゲヘナ学園試練が怖い時。自警団任務の延長ですね。
โอ้ ยตายเถอะ
ご主人様と一緒に。美食研究会のあかりです。これから一緒に美味しいものを食べに行きましょうか。
โอเค multi ที่5แล้วนะยูกะนะ ต้องออกให้นะ ขอเห็นม่วงสักใบหนึ่งและเป็นยูกะคือจบเลย เยี่ยมจริงๆเลยอาโรน่าโอ้โห ก็ยังฟ้าอยู่วันยังข้ามมานะ My God What โอ้โห นี่กูเปิดเชี่ยอะไรอยู่เนี่ย
からってなめないで。
สิ่งนี้เรียกว่ากาชาได้เหรอโอ้โห
最高のご奉仕。小さいからってなめないで。
ถ้า RNG มึงจะโบเคนขนาดนี้นะ
本の中の物語のご主人様と一緒にミレニアム学園。怪我をされた方はいらっしゃいます。正義実現委員会、羽川蓮
เฮ้ย 5 หมดตีผ่านไปก็เกลืออยู่วันยังค่ำนะไม่มีม่วงสักใบเลย
先生の指示をお待ちして。
เฮ้ยคงถึงเวลาแล้วแหละ ที่ผมจะใช้ไม้ตายก้อนหีบของผม วิธีหาเพชรที่ง่ายและเร็วที่สุดในตอนนี้ที่ผมทำได้นั่นคืออะไรนะครับท่านผู้ชม อย่างแรกเลยคือเติมแต่แน่นอนว่าผมไม่เติมเด็ดขาดเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมีเงินนะครับผม อย่างที่สองเนี่ยนั่นก็คือ นี่เลยโมโมทอล์ก ดองมาตั้งนาน ก็ได้เวลาที่ต้องงัดไม้ตายออกมาใช้แล้วสินะ งั้นเดี๋ยวผมตัดภาพไปหลังจากที่ผมคุยกับทุกคนเสร็จสับหมดแล้วแล้วมาดูกันนะครับว่าผมจะได้เพชรมาเพิ่มอีกกี่เม็ด เฮ้ย คงต้องเสียเวลากันสักประมาณ 10-20 นาทีนะในการคุยกับน้องๆหนูๆทั้งหลายนะครับผมโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมมานะครับ
Tomorrow.
โอเคมา ก็มาต่อกันเหมือนเดิมกับตู้ยูกะนะคือแบบอะไรว่าอยู่ๆก็ทำสคริปต์มาวันต่อมาซะแล้วนะครับผม เฮ้ย ยูกะออกให้เลยนะนี่คือเพชรก้อนสุดท้ายแล้วที่ผมจะหามาได้นะตอนนี้นะเข้าใจไหม เฮ้ยมันไม่มีอีกแล้วนะหลังจากนั้นไม่มีเพชรเปิดแล้วนะเว้ยเข้าใจปะ โอ้โหอาโรน่า หยิบแฟ้มแต่ละทีนี่คือกูไม่ค่อยโอ้โห เฮ้ยเอ้ย
怪我をされた方はいらっしゃいます。
เหมือนเอาเพชรไปโยนทิ้งเลยตอนนี้
白衣の天使が。
แม่ง
自警団任務の延長ですね。
เริ่มหงุดหงิดแล้วนะเว้ย
ゲヘラ学園
เริ่มหงุดหงิดแล้วนะตอนนี้คือเริ่มหงุดหงิดแล้ว
旧ゲヘラ学園旧説明や解説が必要。ゲヘラ学園旧試練が怖い。
โมติที่6แล้วนะ
ご主人様と一緒に。
ยังไม่มีม่วงสักใบเลยนะเฮ้ย
条件はクリアされました。
ยูกะ
私たちは今日この瞬間を
จะไม่ออกให้จริงๆเหรอ
絆と定義し、
For real ปะเนี่ย
証明することになるでしょう。
ถามจริงๆโมติที่7แล้วนะยูกะนะออกให้หน่อยนะ โอ้โหอารุน่า แต่ละใบ หยิบแต่ละใบขึ้นมาสีฟ้านั้น โอ้โห แม่งเงย
ご主人様と一緒に。小さいからって褒めないで。
เครียดเลยเนี่ย
怪我をされた方はいらっしゃいます。
แม่งภาพปิ้นคอนเมื่อตอนนั้นกลับมาแก
給食部の風花です。
โอ้โหฮิโยริปินเซสเนี่ย160 โล
黒目セリカよ。
100โลแรกได้แค่ม่วงหนึ่งดูซิว่าบัวไค100โลเนี่ยจะได้กี่ตัวหรือไม่ได้เลย
給食部のゲヘラ給
แม่งเงย
ご主人様と一緒に。バルキューレ警察学校のキリノ。バルキューレ警察学校のキリノです。
ถ้า 100โลไปแล้วแม่งไม่ได้ม่วงสักใบนี่คือรู้เรื่องเลยนะว่าแม่งเกลือจัดๆเลยอ่ะ
皆さん、手を上に上げて本隊の指示に従ってください。
มาต่อนะฮะเรื่อยๆเลย โอ้โห ไม่เคยท้อขนาดนี้มาก่อนอ่ะ แม่ง หวัง fake out อยู่นะจะมีให้ไหม
白衣の天使が
fake out เนี่ย
ご主人様と一緒に。
ออกแค่หน่อย เข้าใจไหมออกให้หน่อย
ご主人様と一緒に。
อย่าเล่นตัว
試練が怖いと。
เพชรก็ไม่ใช่ว่าจะมีเยอะนะเว้ย
本の中の物語のごきげんよう。あ、
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
給食部の風花です。
นะขอร้อง
食べたいものがあったらいつでもおっしゃってください。
ออกมาหน่อย Come on 90แล้วนะ90โลเข้าไปแล้วนะโว้ย ยูกะ โอ้โห90โลไปแล้วยังไม่มีม่วงสักใบ
小さいからって飲めない。怪我をされた方はいらっしゃいます。
เหนื่อยใจว่ะแม่ง
説明や解説が必要。
เล่นเกมนี้ทีไรคือแบบ
ごきげんよう。あ、
เล่นตามคนอื่นไม่ทันตลอดเลย
試練が怖いと。
raid boss ก็ได้อันดับแย่ๆ
試練が怖いと。
top หมื่นตลอด
小さいからって飲めないで。
แม่ง PVP ก็แบบไม่ค่อยขึ้น top 100เลย
ご主人様と一緒に。
ไม่มีตัวเนี่ย
最高のご褒美。
เปิดไม่เคยได้อะไรเลยเนี่ย
少女を美しくするのは化粧ではなく熱情さ。
อ้าวโลที่100ไป100โลแล้วนะเฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยแล้วแหละคลิปเนี่ยแม่งไม่ได้อะไรเลย100โลไม่มีม่วงสักใบคิดดู โอ้โห
少女を美しくする。
ม่วงสักใบแม่งไม่มีสักตัว
説明や解説が必要。説明や解説が必要。試練が怖いとき。
บ้าปะเนี่ย โอ้
説明や解説が必要。小さいからって舐めないで。お会いできて嬉しいです。試練が怖いとき。小さいからって舐めないで。お会いできて嬉しいです、先生。
เอาหมดสุดท้ายนะครับผมไม่มีเพชรเปิดแล้วนะ
先生はどんなアイスが好きですか？
ไปกันต่อลุย เรียบร้อย110โลไม่มีอะไรเลยโล่งมากไม่มีเหี้ยอะไรเลย จบ แอดมินดูไอดีกูดิไอดีกูเป็นเหี้ยอะไรกูถามจริงๆไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ยฮะ เปิดได้แต่อะไรเกลือทั้งนั้นไม่มีอะไรเลยไอดีกูติดบั๊กปะเนี่ยเฮ้ย
私は一緒に立ち向かってあげましょう。
โอ้โห ท้อว่ะแม่ง เนี่ยตัวละครก็มีตั้งเยอะแยะให้หลุดเลทแม่งไม่เคยออกให้กูเลยเนี่ยดูดิ เอาฮารุนะผมเก็บเศษครบแล้วเหรอ What the hell เอามาก็ดี เฮ้ย หงุดหงิด
美食研究会へようこそ。究極の味を求めて
เฮ้ยแม่ง
共に冒険に出かけましょうか。
เนี่ยตัวละครกูก็มีน้อยเนี่ย ไม่ได้เยอะอะไรเลยเนี่ยแม่งออกให้กูหน่อยไม่ได้หรอว่าตัวละครใหม่ๆเนี่ยฮะ โอเคก็จบนะครับเปิดกาชายูกะเสร็จแล้ว หลังจากนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะเปิดตัวอะไรอีกก็ไม่รู้เหมือนกันมีเพชรเปิดพอไหมก็ไม่รู้อีกจะได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ย งั้นก็ว่าสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
What did it cost?
Everything.